นี่ตาเสริฐฉันถามจริงๆเถอะแกเปิดล้างรถแบบนี้มันจะได้กำไรเหรอ ไหนจะค่าเช่าที่ค่าจ้างคนงานฉันว่าไม่ได้กำไรหรอก
มันก็พอได้นะป้าจุ๋ม
แกอย่ามาโกหกนะไม่ได้ก็บอกไม่ได้เออถ้าขายส้มตำแบบฉันก็ว่าไปอย่าง
อ่ะก็ได้ผมไม่ได้กำไรหรอกครับพี่จุ๋ม
เออก็แค่นั้นแหละ
แม่
บีม
ลุงสวัสดี
สวัสดีลูก
ตาเสริฐลูกสาวฉันมาลูกสาวฉันมา เป็นไงลูกได้เลื่อนตำแหน่งหรือยัง
หนูโดนไล่ออกแล้วแม่
ไม่เป็นไร บริษัทมันไม่มีวาสนาได้ลูกแม่เข้าไปทำงานก็ช่างมัน
ค่ะแม่ เดี๋ยวสวัสดีแม่ยัง
สวัสดีครับแม่
นี่ใครอะลูก
ลูกเขย
ลูกเขยตาเสริฐนี่ลูกเขยฉันหล่อด้วยทำงานอะไรอะลูก
กำลังหาอยู่ครับแม่
ฮะไม่มีงานทำบีมแม่ให้เลิกกับไอ้มิวหวังจะได้ลูกเขยรวยๆดันมาเอาคนตกงานเป็นแฟนซะนี่
โหแม่หาหาไปเดี๋ยวก็ได้งานเองแหละ
แหมอย่างกับงานมันหาง่ายนักนี่ ตาเสริฐรับคนเพิ่มไหมลูกเขยฉันล้างรถเก่งนะ
แม่ผมล้างรถไม่เป็น
อยู่เฉยๆเถอะนะ
ตอนนี้คนเต็มรอให้ตำแหน่งว่างก่อนแล้วกันนะป้าจุ๋ม
เปิดสักตำแหน่งหนึ่งไม่ได้เหรอตาเสริฐ ถือซะว่าเห็นกันหน้าฉัน
มิว
ตาเสริฐตาเสริฐกลับมาคุยให้รู้เรื่องก่อนตาเสริฐ หืมพลาดแล้วหนึ่งนะตาเสริฐแกพลาดแล้วหนึ่ง
พี่มิวเป็นไงบ้าง
เสร็จแล้ว
มิวเรียบร้อยไหมมันเป็นอะไรอะลูก
เรียบร้อยแล้วครับลุง หนูมันกัดสายเฉย
ฮะ หนูมันกัดสาย ขับรถ บี เอ็ม เนี่ยนะ ปล่อยให้หนูมันกัดสายได้ไง
หนูมันไม่เลือกหรอกนะว่ารถแพงหรือรถถูก ลุง ผมคิดเขาสองพันนะ ค่าสายไฟด้วย
ขอบใจลูกเดี๋ยวช่วยน้องมันล้างรถด้วยนะล้างตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ได้ครับ
โหยพ่อจะเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ ล้างต่อด้วย
ได้
ฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าพวกเธอจะขโมยแต่ทองของเพื่อนฉันลืมไว้ในรถจริงๆ
แต่ตั้งแต่เราเปิดอู่มาก็ไม่เคยมีประวัติของหายนะคะคุณลูกหมู
นั่นนะสิ แล้วมันจะหายไปได้ยังไงนะ
อุ้ยของจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวทองใครอ่ะ ทองนี่ซื้อมาเหรอ
เปล่า เอามาจากรถคันเหลือง
เอามาตอนไหน
นี่แกไปขโมยเข้ามาเหรอ
แม่เขาเรียกว่าแบ่งปันกันเชยชม
อุ้ยจะขายได้กี่ตังค์เนี่ย
เอามานี่ฉันจะเอาไปต่อยอดให้แกได้ทำงาน
ยังไงอะแม่
ถ้าไอ้มิวไม่อยู่แฟนแกก็มีโอกาสได้ทำงาน
โอเคโอเคฉันเชื่อเธอ แค่นี้แหละ เพื่อนฉันเขายืนยันมาแล้วว่าทองเขาหายจริงๆ
ขอโทษนะคะนี่กระเป๋าใครเอ่ยพอดีป้าเดินชนแล้วมันตก
นั่นกระเป๋าผมครับ
อ้าวเหรอ มันมีทองอยู่ในนี้
นั่นมันทองของเพื่อนฉันนี่
อุ๊ยที่นี่มีขโมยเหรอเนี่ย
คุณแม่หนูกลัว
ผมไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่ได้เอาไป
หนูไม่เชื่อหรอกนะคะว่าพี่มิวเป็นคนขโมย
ฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ
อุ๊ยคุณลูกหมูขาถูกใจกับถูกต้องมันไม่เหมือนกันนะคะ
นี่นาย มานั่งทำอะไรตรงนี้เหรอ มานั่งรอแฟนเหรอ
เปล่าครับพอดีผมตกงาน
ฮะ เมื่อกี้นายเพิ่งซ่อมรถให้ฉันเนี่ยนะ ตอนนี้ตกงานแล้ว
ใช่ครับผมโดนใส่ร้ายหาว่าขโมยทองของลูกค้า
แล้วนายได้ขโมยเอาไปหรือเปล่า
ถ้าผมเป็นขโมยตอนที่ผมซ่อมรถคุณ ผมก็คงเอาของมีค่าของคุณไปแล้วล่ะครับ
แล้ว นายมีอะไรอยากให้ฉันช่วยหรือเปล่า
คงช่วยอะไรผมไม่ได้แล้วล่ะครับ คงเป็นเวรเป็นกรรมของผมเองแหละ
เอาให้ทั่วๆนะลูกป้า
ค่ะ อ้าวตาเสิร์ชลงมือล้างเองเลยเหรอ จ้างลูกเขยฉันไหม เขาล้างเก่งนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกป้าจุ๋มผมกับลูกล้างกันเองได้ทำไหว
น้อยไอ้เสิร์ชฉันอุตส่าห์วางแผนให้ไอ้มิ้วโดนไล่ออก สงสัยฉันจะต้องเล่นใหญ่ซะแล้วละมั้ง
หุยรถหรู
ล้างรถเติมลมค่ะ
ฟ้าลูกค้ามาลูก
ค่ะพ่อ เดี๋ยวเชิญเข้าไปรอข้างในก่อนนะคะ ถ้าล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะแจ้งค่ะ
ได้ค่ะ
หวานเจี๊ยบ
นี่มันอะไรกัน พวกเธอไม่รู้เหรอ ว่าคุณออมเขาเป็นลูกสาวของคุณป้าประยูนศรีเจ้าของตลาด
เป็นความผิดของผมเองแหละครับที่ไม่ได้ล็อกรถของลูกค้า
ลูกค้าไปแจ้งความไว้แล้ว ลุงเช่าที่หน้าบริษัทฉันทำให้ฉันเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย
โอ้ยไปแจ้งความแล้วด้วย ไอ้เสิร์ชแกติดคุกแน่
ใช่ ติดคุกแน่ ไอ้มิว แกมาทำไม
คุณลูกหมูครับ ผมมีหลักฐานให้คุณลูกหมูดูครับ
หืม
คุณลูกหมูคะ มองพวกเราทำไมคะ
ทำไมน่ะเหรอ ดูนี่
มีล็อกด้วยแม่
เข้าเลยเข้าเลย เดี๋ยวมีอะไรบ้าง
มีไอโฟนกับแม่
เฮ้ย
ทองด้วย
เฮ้ยเฮ้ยบีมล่ะมีอะไร
ฝั่งนี้มีเงินค่ะแม่
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ตอนนี้ตำรวจกำลังจะเข้ามา พวกคุณติดคุกแน่
ตำรวจ
ทำไงดีไม่ไหวแล้ว
ดีใจด้วยนะ พ้นมลทินแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก งวดนี้ได้เลขมาก็เยอะ ซื้อก็ตั้งเยอะ มันจะไม่ถูกบ้างหรือไงเนี่ย ชีวิตเราก็แย่พออยู่แล้ว ขอให้เรื่องโชคลาภเงินทองปังๆบ้างได้ไหม คอยดูนะ ถ้างวดนี้ไม่ถูก จะเลิกซื้อแล้ว ชุดสุดท้ายแล้วนะ ถ้าหกใบนี้ไม่ถูกนะก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งหกล้าน หกใบ เฮ้ยสามสิบหกล้าน ฉันถูกหวยฉันถูกหวย โอ้ยจะเป็นลม โอ้ย ขึ้นเงินฉันต้องรีบไปขึ้นเงิน โอ้ย ถ้าไปชุดนี้มันก็อันตรายสิ เอ๊ะ ไปชุดไหนถึงจะปลอดภัยนะ
ขอบคุณนะคะปีเตอร์ที่ตามใจบีม พาบีมมาซื้อของที่บีมอยากได้
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอก ที่รักของผมอยากได้อะไร ผมก็ทำให้ได้ทั้งนั้นแหละ
ปีเตอร์
แหมแหมพอเลยค่ะพี่เตอร์พี่บีม รู้นะคะว่าเพิ่งคบกัน แต่หวานให้มันน้อยๆหน่อยค่ะ มดจะขึ้นตัวน้องหมดแล้วเนี่ย
น้องหยกก็พูดไปจ้า ไปเรารีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวจะเลยเวลาที่นัดเขาไว้
ไป ไปกันเถอะ อ๋อ พี่ขอเวลาแป๊บนึงนะ
หนูยืมชุดก่อนนะจ๊ะพ่อ จะได้ไม่เป็นจุดสนใจของพวกโจร
ไป
ใครวะ ใครโยนขวด สามคนนั้นแน่เลย ไม่ขอโทษสักคำ ยังจะเดินหนีอีก ได้เจอฤทธิ์ลูกหมูแน่ เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า จิตรชื่นฤทัยแบรนด์เนมยินดีต้อนรับค่ะ สนใจรุ่นไหนสอบถามได้นะคะ
แหม เป็นกันเองเถอะค่ะคุณพี่ พี่บีมเขาก็มาร้านนี้บ่อยแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เอ๊ะไม่คุ้นเลยนะคะ
เอ่อ สงสัยลูกค้าเขาจะเยอะน่ะเลยจำหน้าพี่ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ ฉันไม่ถือ
อ๋อ ค่ะ
อ่ะสาวๆเดี๋ยวไปเลือกดูกระเป๋าใบที่ชอบกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมไปนั่งรอที่โซฟา
ค่ะปีเตอร์ น้องโยก
ค่ะพี่บีม
ถ้าอยากได้ใบไหนก็หยิบไปใบหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวพี่อ้อนพี่ปีเตอร์ให้จ่ายให้หนูด้วย
จริงเหรอคะพี่บีม พี่บีมทั้งสวยทั้งมีคลาส แถมยังใจดีเหมือนนางฟ้าอีก พี่ปีเตอร์นี่เลือกผู้หญิงไม่ผิดจริงๆ
แหมน้องโยกไม่ต้องอวยพี่ เดี๋ยวพี่ก็ลอยนะ
ไปค่ะ ไปเลือกกระเป๋ากันดีกว่า
ไป
เชิญเลยค่ะคุณลูกค้า นี่คอลเลกชันใหม่ของร้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเซ็ตคู่กันสองใบ คุณลูกค้ารับไปคู่กันเลยไหมคะ
น้องโยกเอาไหม
สวยดีนะคะ
ซื้อมากกว่าสองใบก็ได้นะเดี๋ยวผมจ่ายให้
บีมรู้แล้วค่ะ คุณนี่น่ารักจริงๆเลย แฟนฉันน่ารักไหมคะ
อ๋อ น่ารักค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
สรุปว่าเอาใบนี้เลยนะน้องโยก
ไหน ใคร ใครมันปาขวดใส่หัวฉัน
ปาแล้วหนีไปเลยไม่รู้จักขอโทษ
เดี๋ยวนะคะพี่บีม มันไม่ใช่โจรค่ะ
ฮะ แล้วมันเป็นใครน้องโยก
ลูกหมู
ปีเตอร์
สรุปยายผู้หญิงที่แต่งตัวเหมือนคนกวาดถนนนี่มันเป็นใครเหรอคะปีเตอร์
น้องโยก
แฟนเก่าผมเองเพิ่งเลิกกันไปเมื่อปีที่แล้ว
คนนี้แหละค่ะพี่บีม ที่หนูเคยเล่าให้ฟังไงคะ
แล้วเธอมาที่นี่มีอะไร
ฉันไม่เอาเรื่องพวกเธอก็ได้ ขอตัว
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนล่ะอายเหรอ ที่หลังจากเลิกกับฉันไปชีวิตของเธอก็มีแต่ความรันทด
ฉันไม่ได้รันทดนะ ชีวิตฉันสุขสบายดี แต่จะไม่สบายก็เพราะมาเจอคนอย่างนายนี่แหละ
อ๋อเหรอพี่หมู สุขสบายจริงๆเหรอ แต่เท่าที่ดูตั้งแต่หัวจรดเท้าของพี่แล้วเนี่ย ไม่ได้มีส่วนไหน ดูเป็นอย่างที่พี่พูดเลยนะ
สงสัยลูกหมูเขาจะตกอับ จนสติแตก และยอมรับความจริงที่ว่า ชีวิตเขามันจบตั้งแต่วันที่พี่ทิ้งเขาไปไม่ได้
ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณทิ้งมันไป แล้วมาคบกับบีมเพราะบีมคิดว่าถ้าคุณยังคบกับมันอยู่ชีวิตคุณก็คงเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยล่ะค่ะ
พูดให้มันถูกหน่อยนะ ว่าใครทิ้งใคร ให้ฉันเล่าวีรกรรมของไอ้สองพี่น้องนี้ให้ฟังไหม
พี่ลูกหมู
ผมว่าที่คุณตามมาที่นี่ไม่ใช่เพราะคุณจะมาเอาเรื่องอะไรหรอก แต่คงอยากจะมาเจอหน้าผมหวังให้ผมขอคืนดีด้วยล่ะสิ แต่ฝันไปเถอะนะเพราะผม เจอคู่ชีวิตที่ perfect และเหมาะกับผมแล้ว
Sorry นะจ๊ะสาว ก็คนมันสวยและรวยมากอ่ะเนาะ
เหมาะสมกันสุดๆเลยค่ะพี่บีม แตกต่างกับพี่ลูกหมูโดยสิ้นเชิงเลย พี่ลูกหมูน่ะแสนงกแสนเค็มแถมใจร้าย ส่วนพี่บีมน่ะทั้งสายเปย์ take care เก่งแถมใจดี เป็นบุญของหยกกับพี่ชายมากเลยค่ะพี่บีม
มองพวกฉันแบบนั้นหมายความว่ายังไงทำไม เธอคิดว่าพวกฉันไม่เหมาะสมกันงั้นเหรอ
เหมาะค่ะ นิสัยน่ะเหมาะสมกันมาก เหมือนกับอืมผีเน่าลงผุ หนอนเน่ากับขยะเปียก กิ่งไผ่กับใบหนาด อะไรพวกนี้แหละค่ะเหมาะกันมากเลย
อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ ที่นี่เป็นร้านกระเป๋านะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา ไม่อย่างนั้นทางร้านจะเรียกค่าเสียหายนะคะ
เอาล่ะบีม ไม่ต้องเอาทองไปลูบกระเบื้องหรอกเราใช้เงินของเราตอกหน้ามันดีกว่า
จริงค่ะหยกเห็นด้วย
เฮ้ย คนเราเนี่ยก็เนอะ ไม่มีเงินและยังกล้าเสนอหน้าเข้ามาในร้านแบรนด์เนมอีก
คุณรู้ได้ไงว่าฉันไม่มีเงิน
สภาพแบบนี้ดูก็รู้แล้ว หรือเธอจะบอกว่าเธอมี
ถ้ามีจริงๆ พี่ก็เอาเงินที่พี่มี มาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้หนูดูหน่อยสิ จะได้รู้ว่าพี่ไม่ได้ขี้โม้
ได้ ฉันจะซื้อ ฉันจะซื้อทั้งหมด ซื้อทุกใบในร้านนี้เลย
เหมาหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่จะบ้าไปแล้วเหรอลูกหมู
กระเป๋าใบละเป็นแสนเลยนะถ้าอย่ามาเพ้อเจ้ออะ
ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อ คิดเงินได้เลยนะคะ ฉันจ่ายเงินสดค่ะ
จ่ายเงินสดเลยเหรอคะ กระเป๋าทั้งร้านเกือบสิบสองล้านเลยนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าไม่ได้พูดเล่นนะคะ
ไม่ได้พูดเล่นค่ะ นี่ค่ะ
เงิน เงินเยอะมากเลยอ่ะเป็นไปได้ไงอ่ะพี่รวยมาจากไหนพี่ลูกหมู
ฉันจะไปรวยมาจากไหนมันไม่สำคัญหรอก แต่ฉันรวยกว่าคนที่ดูถูกฉันก็แล้วกัน คุณคะ นี่เงินนะคะ แล้วก็ฝากจัดส่งตามที่อยู่นี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ฉันขอตัวนะ คุณแฟนเก่าที่น่ารังเกียจของฉัน
ลูกหมูเดี๋ยวก่อนลูกหมูกลับมาก่อน ถ้าคุณรวยขนาดนี้ผมอยากกลับไปคบกับคุณแล้ว ผมขอโทษ
นี่ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะปีเตอร์ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคนนะ พูดแบบนี้ได้ไงพูดแบบนี้ได้ไง
โอ๊ยโอ๊ย
พี่ อย่ามาตีพี่ชายหยกนะพี่ก็เห็นแล้วนี่ว่าพี่หมูเขารวยจริงๆรวยกว่าพี่ด้วยซ้ำ ไปพี่เตอร์ไปหาพี่หมูกัน
ไป
อย่าปีเตอร์ฉันไม่ไป
นี่อย่าไปยุ่งกับฉันนะฉันจะไปฉันจะไปขอเขาไป
จะไปได้ยังไงเรื่องไม่เลิกกันเลยนะ
ฉันไม่รู้ฉันไม่สน
เฮ้อ นี่สินะที่เขาว่าคนมีไม่อวดส่วนไอ้คนที่อวดมันก็ไม่ค่อยจะมี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน